ดีเจบุ๊คโกะโพสต์ภาพบ้านหลังฝนตกหนักที่เชียงใหม่ค่ะทำเอาใจหายไปตามๆกันเมื่อปุ๊กโกะธนัทพันธ์พิธีกรรายการตกมันบันเทิงเปิดใจระบุว่าเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหรือวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 ได้เกิดพายุฤดูร้อนที่จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นค่ะโดยเฉพาะแถวบ้านของปุ๊กโกะในเขตอำเภอสันกำแพงทราบข่าวจากแม่บ้านระบุว่าลมนั้นแรงตลอดทั้งคืนจนไฟดับกระทั่งรุ่งเช้าสำรวจความเสียหายพบว่ากระเบื้องมุงหลังคาราว 200 แผ่นปลิวหลุดตามแรงลมเลยล่ะค่ะรวมถึงภายในบ้านได้รับความเสียหายแต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บปุ๊กโกะยังเผยว่าบ้านสองชั้นของตนนั้นใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านทั้งยังไม่มีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบประกอบกับพื้นที่หลังบ้านเป็นทุ่งโล่งจึงปะทะแรงลมเต็มๆจนได้รับความเสียหายมากเบื้องต้นครอบครัวของปุ๊กโกะนั้นทยอยบินกลับเชียงใหม่เร่งซ่อมแซมบ้านเพราะว่าอีกไม่นานจะเข้าสู่ฤดูฝนจึงเกรงว่าในตัวบ้านจะเสียหายมากกว่าเดิมค่ะโชคดีที่ทุกคนนั้นปลอดภัยจากเหตุการณ์พายุฤดูร้อนถล่มเชียงใหม่จนบ้านของดีเจบุ๊คโกะนั้นได้รับความเสียหายอย่างไรก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับปุ๊กโกะด้วยค่ะ ในเวลาต่อมาทางด้านปุ๊กโกะได้ออกมาโพสต์ข้อความว่ามุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้านค่ะแม่มาไวกว่าพายุช่างมาละค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตอนนี้ลงงานกันแล้วเปลี่ยนกระเบื้องประมาณ300แผ่นค่ะภายในก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ตามลำดับไม่มีใครเป็นอะไรเจ้าที่เจ้าทางปลอดภัยดีจ้าแฮชแท็กบ้านเชียงใหม่แฮชแท็กสันกำแพงแฮชแท็กปุ๊กโกะเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุรักทุกคนหลังจากนั้นได้ไม่นานดีเจนุ้ยและชาวเน็ตก็เข้ามาพูดถึงความแรงของพายุที่ทำให้บ้านหลังหนึ่งจะต้องซ่อมแซมหลายส่วนเลยทีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ